ดร.เซตเขาได้คิดเครื่องวาร์ปวัตถุขึ้นมา แต่เขาก็ยังไม่เคยลองใช้มันในการวาร์ปสิ่งมีชีวิต จนครั้งหนึ่งมีเหตุบางอย่างทำให้เขาตัดสินใจใช้เครื่องนี้กับตัวเอง แต่หลังจากการใช้ครั้งนั้น ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไป จนกลายเป็นบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว สวัสดีครับผม Zart spoil และหนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้ก็มีชื่อว่า The Fly จับคนมาทำแมลงวัน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังผมสปอยกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาขณะที่นักข่าวหญิงเวโรนิก้าขับรถพาดร.เซตที่มีอาการเมารถมาที่บ้านของเขา โดยเซตได้อ้างกับนักข่าวหญิงว่า ตอนนี้ตัวเขากำลังทำบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงโลก เขาได้ขอถุงน่องของเธอ เพื่อโชว์วิธีการทำงานของเครื่องวาร์ปทำให้นักข่าวหญิงได้เห็นกับตาตัวเอง ว่าถุงน่องของเธอสามารถวาร์ปไปอยู่อีกตู้หนึ่งได้ จากตอนแรกที่เธอคิดว่าเซตหลอกเธอ แต่ตอนนี้เธอก็เริ่มสนใจในการจะทำข่าวมากขึ้น เธอจึงได้เปิดเครื่องอัดเสียงไว้ และเริ่มสัมภาษณ์เขาถึงวิธีการทำงานของเครื่องวาร์ปเครื่องนี้ รวมถึงการสร้างเครื่องวาร์ปเครื่องนี้ด้วย ทันใดนั้นเสียงเทปที่อัดไว้ก็ดันหมดเวลา
อ่ะเดี๋ยวนะคะ
นักข่าวหญิงจึงหยิบเครื่องใหม่มาเพื่ออัดเสียง เซตที่เห็นว่าเธออัดเสียงอยู่ แต่ตัวเขายังไม่ได้ต้องการให้ผู้คนภายนอกรับรู้เรื่องราวตอนนี้ จึงขอเทปนั่นคืน ซึ่งก็ถูกนักข่าวหญิงปฏิเสธ และเธอก็เดินออกมา เธอเดินกลับมาที่สำนักงาน และได้เปิดเทปที่อัดไว้ให้บอลแลนฟัง ซึ่งบอลแลนก็คือหัวหน้าของเธอ
ไร้สาระสิ
อะไรนะ
เขาหลอกคุณ
เขาไม่เชื่อเรื่องไร้สาระนี่ และคิดว่าเซตใช้มายากลเพื่อตบตาเธอ ทันใดนั้นเอง เซตก็มาหาเธอที่ออฟฟิศพร้อมกับพาเธอออกไปกินแฮมเบอร์เกอร์ เพื่อที่จะคุยเรื่องที่เธอได้ยินมาก่อนหน้านี้ เขาอธิบายว่าถ้าเธออธิบายเรื่องวาร์ปตอนนี้ เขาจะถูกหัวหน้าเล่นงาน และเพื่อนของเขาก็จะเกลียดเขา แต่ถ้าเธอถ่ายทำมันไปก่อน และตอนนี้เครื่องวาร์ปก็ยังไม่สมบูรณ์ เพราะมันก็ใช้กับสิ่งมีชีวิตไม่ได้ มันวาร์ปได้แค่สิ่งที่เป็นวัตถุ
ไม่มีสังคม คุณจะไม่แทรกแซง ชีวิตผมหรอก ค้นหาข้อมูลเพิ่ม ศึกษากระบวนการ
และถ้ามันทำสำเร็จทุกอย่างบนโลกการคมนาคมก็จะเปลี่ยนไป และคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การพูดของเซตโน้มน้าวเวโรนิก้าได้สำเร็จ เธอจะยังไม่เอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่ เธอกลับมาที่บ้าน ในขณะนั้นห้องน้ำที่บ้านก็มีคนอาบน้ำอยู่ เวโรนิก้าจึงเดินเข้าไปดู ซึ่งนั่นก็คือบอลแลน เธอจึงรีบปิดผ้าม่านและเดินออกมา หลังจากที่บอลแลนอาบน้ำเสร็จ เวโรนิก้าจึงถามว่าเขาเข้ามาได้ยังไง ซึ่งบอลแลนก็มีกุญแจห้อง มันก็ทำให้เธอโกรธ จริงๆแล้วบอลแลนคือหัวหน้าของเธอ และยังเป็นแฟนเก่าของเธอด้วย ซึ่งตอนนี้เธอก็ไม่อยากเจอบอลแลนและไม่อยากยุ่งกับเขา แต่บอลแลนก็ตามตื้อเธออยู่เรื่อย ตอนนี้ทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกัน เวโรนิก้าจึงขอกุญแจคืน แต่บอลแลนก็ปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาจะเก็บมันไว้เอง ทำให้เวโรนิก้าไล่เขาออกไป จากนั้นเวโรนิก้าก็เริ่มมาถ่ายทำการทดลองของเซต ซึ่งตอนนี้เซตได้ใช้ลิงบาบูนในการใส่เครื่องทดลอง จากนั้นเขาก็เริ่มคีย์โปรแกรมเพื่อเคลื่อนย้ายลิงบาบูนตัวนี้ ซึ่งเวโรนิก้าก็จะคอยถ่ายวิดีโอตลอดเวลา หลังจากที่การเคลื่อนย้ายสำเร็จ เซตจึงเดินไปเปิดตู้ เขาพบว่าลิงบาบูนตัวนั้นเสียชีวิต เขารู้สึกผิดหวังกับการทดลองที่ล้มเหลว และคิดว่าทำไมมันถึงเกิด error ขึ้นได้ ซึ่งเวโรนิก้าเธอก็ได้สัมภาษณ์เขาว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกยังไง ตัวเซตจึงบอกว่าคอมพิวเตอร์มันโง่ มันไม่เข้าใจถึงคำว่าสิ่งมีชีวิต เพราะว่าสิ่งมีชีวิตมีเลือดเนื้อ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่การเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตล้มเหลว เพราะคอมพิวเตอร์ไม่สามารถเข้าใจมันได้ ในคืนต่อมา ขณะที่เซตกำลังนอนคิดถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เวโรนิก้าก็เดินมาใกล้ๆเตียง เธอชมเซตว่าคุณน่ารักมาก ก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มอาปาเช่กัน เล่นกันซะจนถึงกลางคืนเลยทีเดียว โดยเธอก็พูดว่าความรู้สึกเธอตอนนี้ เธออยากจะกลืนเขาทั้งเป็น เลือดเนื้อของคุณมันทำให้ฉันบ้าคลั่ง ระหว่างที่เวโรนิก้าพูด เซตก็คิดบางอย่างออกจากคำพูดของเวโรนิก้า เขาจึงได้นำเนื้อสเต็กมาใส่การทดลอง จากนั้นก็เริ่มเขียนโปรแกรมเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจถึงคำว่าเลือดเนื้อ และได้นำสเต็กแบบที่เขาทอดให้เวโรนิก้ากิน กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ผ่านเครื่องมา
รสชาติมันตลก
ตลกยังไงฮะ
รสชาติเหมือน สารสังเคราะห์
ซึ่งหลังจากที่เธอกิน เธอก็บอกว่ารสชาติมันเหมือนมีสารเคมีบางอย่างอยู่ ทำให้เธอคายออกมา จากนั้นเวโรนิก้าก็ขับรถออกมา เธอตั้งใจจะไปซื้อเสื้อให้กับเซต ซึ่งเธอไม่รู้เลยว่าบอแลนที่แอบอยู่ในรถก็ได้แอบดูเธอ และเขาก็เห็นว่าตัวของเวโรนิก้าเข้าไปในบ้านเซตตั้งแต่เมื่อคืน และเธอก็นอนค้างบ้านเขา ทำให้บอแลนตามเวโรนิก้ามาที่ร้านขายเสื้อ ซึ่งเวโรนิก้ากับบอแลนก็ทะเลาะกัน หลังจากที่เวโรนิก้าซื้อเสื้อ เธอก็กลับเข้ามาที่บ้านของเซต เซตได้เริ่มการทดลองครั้งที่ 2 โดยการทดลองกับลิงบาบูน และครั้งนี้มันก็สำเร็จ พวกเขาจึงดื่มฉลองกัน จากนั้นเซตจึงจะไปสั่งร้านอาหารมาเพื่อเลี้ยงฉลอง เขาก็บอกกับเวโรนิก้าว่ามีคนส่งจดหมายมาถึงเธอ เมื่อเวโรนิก้าเปิด เธอก็พบว่าโดยบอแลนได้เขียนหัวข้อของการ teleport ของเซต เมื่อเธอได้เห็นมาทำให้เวโรนิก้าหัวเสีย เธอจึงบอกกับเซตว่าเธอจะไปเคลียร์กับบอแลนก่อน เธอจะกลับมาใน 2-3 ชั่วโมง เธอได้เดินมาหาบอแลนและบอกกับบอแลนว่าไหนคุณบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีแก่นสาร และเซตเป็นคนหลอกลวง แต่บอแลนก็ไม่สนใจ จริงๆแล้วเขาต้องการดึงความสนใจจากเวโรนิก้า เขาได้สารภาพกับเธอว่าเขาไม่อยากให้เธอไปจากชีวิตเขาเลย แถมยังชวนเธอมาอาปาเช่กัน
คุณมันทุเรศ เหมือนเดิมเลย
ในขณะนั้นเซตกำลังหัวเสีย เขาคุยกับลิงบาบูนถึงการกระทำที่เวโรนิก้าออกไป พร้อมกับหัวเสีย และด้วยความเมาของฤทธิ์แอลกอฮอล์มันทำให้เซตตัดสินใจที่จะลองใช้เครื่องวาร์ป เขาจึงได้เริ่มอัดวิดีโอ พร้อมกับตั้งเวลาเครื่องวาร์ปไว้ จังหวะนั้นเองลิงบาบูนก็ดันไปเห็นว่าได้มีแมลงวันตัวหนึ่งบินเข้าไปในเครื่องวาร์ปเขาด้วยตัวเซตไม่รู้เลยว่ามันไม่ได้มีเขาคนเดียวแต่มีแมลงวันอยู่ด้วยจากนั้นการ teleport ก็สำเร็จตัวเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทันใดนั้นเวโรนิก้าก็กลับมาซึ่งเซตก็นอนหลับไปแล้วเซตได้บอกกับเวโรนิก้าว่าเขาได้ลองใช้เครื่องวาร์ปแล้วมันทำให้เวโรนิก้าตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วลิงบาบูนที่ผ่านเครื่องต้องรอผลชันสูตรอีก 1-2 สัปดาห์ว่ามันจะปลอดภัยไหมแต่เซตกลับตัดสินใจที่จะใช้มันและมันก็อันตรายด้วยมันอาจจะเกิดผลข้างเคียงกับตัวเขาซึ่งเซตก็ได้ถามกับเธอว่าตัวเธอได้ไปนอนกับบอลแลนหรือเปล่าทำให้เวโรนิก้ารู้ว่าเซตหึงเธอแต่ตัวเธอก็ไม่ได้ไปนอนกับบอลแลนจากนั้นทั้งคู่จึงนอนด้วยกันขณะที่เซตนอนอยู่เขาก็ได้ยินเสียงแมลงวันด้วยความที่เสียงมันดังมากประสาทสัมผัสของเขาจึงสั่งการเขาได้ละเมอจับแมลงวันเมื่อตื่นขึ้นมามันก็ทำให้เขาตกใจเพราะเขาสามารถจับแมลงวันได้หลังจากที่เซตตื่นเขาจึงเดินออกมาและได้เริ่มออกกำลังกายซึ่งก็พบว่าร่างกายของเขาตอนนี้แข็งแกร่งมากเขาสามารถดึงข้อได้ชิวๆหรือแม้กระทั่งตีลังกาจากนั้นในตอนเช้าเซตจึงพาเวโรนิก้าไปที่ร้านกาแฟขณะที่คุยเขาก็ใส่น้ำตาลในกาแฟเยอะมากจนทำให้เวโรนิก้าถามว่าคุณใส่น้ำตาลในกาแฟด้วยหรอซึ่งเซตก็บอกว่าใช่จากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปที่บ้านและได้อาปาเช่กันอีกรอบมันเป็นการทำที่เร่าร้อนมากขณะนั้นเองมือของเวโรนิก้าก็ไปโดนหลังของเซตซึ่งเธอก็พบกับขนบางอย่างที่อยู่ที่หลังของเขามันเป็นขนที่แข็งกระด้างมากและมันงอกที่แผลของเขาทำให้เธอได้นำกรรไกรมาตัดขนที่หลังของเขาซึ่งมันก็ทำให้เซตรู้สึกผิดปกติและอยู่ดีๆเขาก็บอกกับเวโรนิก้าว่าตอนนี้เขาได้รับพลังมาจากการ teleport และเขาก็อยากให้เธอได้ teleport ด้วยแต่เวโรนิก้าก็ปฏิเสธเพราะเธอกลัวเธอบอกว่าเธอจะไม่ทำมันทำให้เซตโกรธและเขาก็บอกว่าตัวเธอไม่เข้าใจความหมายของมันที่ลึกซึ้งทำให้เซตเดินออกมานอกบ้านเขาเดินมาที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อที่จะหาผู้หญิงไป teleport แทนเธอซึ่งผู้หญิงที่เขาหาก็ได้มีผู้ชายที่มองไว้ทำให้เซตทางงัดข้อกับผู้ชายคนนั้นซึ่งก็ทำให้คนในร้านบอกกับคู่แข่งเซตว่าเบามือให้เขาหน่อยหรือกันเดี๋ยวไอ้อ่อนนี่จะมือหักแต่ทันใดนั้นเมื่อเซตเริ่มออกแรงชายที่แข่งกับเขาก็เริ่มทนไม่ไหว และทันใดนั้นข้อมือของเขาก็หักออกมากระดูกได้แทงทะลุไปที่เนื้อเซตจึงพาผู้หญิงออกมาจากร้านด้วยซึ่งมันก็ทำให้ผู้หญิงถูกใจในตัวเขาด้วยเซตพาเธอมาที่ห้องจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มอาปาเช่กัน และเขาก็บอกว่าเขาอยากให้เธอ teleport แต่ผู้หญิงก็พยายามปฏิเสธและเธอบอกว่ามันกลัวเวโรนิก้าก็เดินเข้ามาเธอได้บอกว่าใช่แล้วมันสมควรกลัวจากนั้นผู้หญิงที่บาร์จึงเดินออกไป เวโรนิก้าบอกกับเซตว่าตัวของเขาเปลี่ยนไปทั้งรูปร่างของเขาและกลิ่นตัวของเขาแต่เซตก็เถียงว่าตัวเขาไม่ชอบอาบน้ำอยู่แล้วเวโรนิก้าจึงบอกว่าขนปลายที่งอกอยู่หลังคุณเธอได้เอามันไปวิเคราะห์ซึ่งเธอก็พบว่ามันไม่ใช่ขนของมนุษย์และมันน่าจะเป็นขนของแมลงชนิดหนึ่งเธอคาดว่าตัวเขาน่าจะป่วยมันทำให้เซตโชว์การต่อยกำแพงและเขาบอกว่านี่หรอพลังของคนป่วยจากนั้นก็ไล่เวโรนิก้าออกจากบ้านเขาไปเวโรนิก้าเดินร้องไห้ออกมาจากนั้นตัวเซตจึงเดินไปส่องที่กระจก เขาได้กัดเล็บซึ่งเขาก็ต้องแปลกใจเพราะว่าเล็บดันหลุดออกมาแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยและพบว่าตัวเขามีน้ำขาวๆอยู่ด้วยเขาจึงลองดึงเล็บอื่นออกมาแล้วก็พบว่ามันไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนนี้ตัวเขาเกิดอะไรขึ้น และกำลังจะตายหรือเปล่า จากนั้นเซตจึงเดินไปที่คอมและได้ค้นหาว่าตอนการ teleport ครั้งนั้นมันเกิดอะไรขึ้นโดยตอนนี้หน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปมันดูคล้ายกับแมลงบางอย่างโดยเครื่อง teleport ก็ได้แสดงผลถึงตัวเขาและได้มีบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆเป็นจุดๆหนึ่ง ทำให้เซตได้ซูมเข้าไปดูแล้วก็พบว่าสิ่งนั้นมันคือแมลงวัน จากนั้นเขาจึงคีย์ถามเครื่องว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแมลงวันที่อยู่ในเครื่องนั้นด้วยเครื่องจึงตอบว่าเกิดการฟิวชั่นกัน ซึ่งแมลงวันได้ฟิวชั่นกับเขานั่นเองเมื่อเซตได้เห็นเขาก็ตกใจมากเวลาผ่านไป4สัปดาห์เซตก็ได้โทรมาหาเวโรนิก้า เวโรนิก้าจึงถามว่าตัวเขาอยู่ที่ไหน เซตได้อธิบายว่าตัวเขาเปลี่ยนไปและเขาไม่กล้าที่จะเจอหน้าเธอแต่เวโรนิก้าก็ตัดสินใจมาที่บ้านเขาเธอพบว่าตอนนี้สภาพร่างกายเขาดูพิกลพิการมากหน้าของเขามีตุ่มขึ้นเต็มหน้า เซตได้อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นถึงการฟิวชั่นระหว่างเขากับแมลงวันทำให้เวโรนิก้าเข้าไปกอดเขาเธอไม่รู้สึกกลัวเขาด้วยซ้ำวันต่อมาเธอจึงมาหาบอลแลนและได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังเขาต้องการให้บอลแลนช่วยเซตซึ่งบอลแลนก็เลยบอกว่างั้นเธอต้องไปถ่ายเซตมาให้เขาดูก่อนจากนั้นเวโรนิก้าจึงกลับมาที่ห้องซึ่งตอนนี้เซตกำลังปีนเพดานอยู่ตอนนี้สภาพของเขาเริ่มเปลี่ยนไปเวโรนิก้าจึงเริ่มถ่ายคลิปเขาจากนั้นเธอจึงนำให้บอลแลนดู ซึ่งเมื่อบอลแลนได้เห็นเขาก็ตกใจมากซึ่งเธอก็รู้สึกกลัวว่าการที่เธอไปอาปาเช่กับเขาลูกที่ออกมามันจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอไหมเธอจึงได้ไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อเธอคลอดเด็กออกมามันกลับกลายเป็นหนอนแมลงวันจากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเธอแค่ฝันไปการฝันครั้งนั้นมันทำให้เธอเริ่มกลัว เวโรนิก้าได้ไปเยี่ยมเซตที่บ้านแต่ตอนนี้สภาพของเขาดูไม่ได้เลยเวโรนิก้าจึงเดินออกมาด้วยความกลัวโดยบอลแลนก็ได้มารับเธอไปเธอบอกกับบอลแลนว่าเธออยากจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะเอาเด็กออกในระหว่างนั้นเซตก็ได้ดูพวกเขาทั้งคู่อยู่และเห็นว่าบอลแลนมารับเธอไป บอลแลนได้พาเวโรนิก้ามาหาหมอพอพวกเขาจะทำแท้งกันจากนั้นในระหว่างที่เวโรนิก้ากำลังนั่งอยู่ในห้องผ่าตัดหมอก็ได้เดินไปหยิบอุปกรณ์ แต่จังหวะนั้นเองเซตก็ได้กระโดดมาทางหน้าต่างและได้อุ้มตัวเวโรนิก้าออกไปบอลแลนที่เปิดประตูมาเขาก็พบว่าเซตได้จับตัวเธอไป เซตได้พาเธอมาที่ดาดฟ้าเขาขอร้องกับเวโรนิก้าว่าเขาไม่อยากให้เธอฆ่าลูกชายของเขาเด็กนี่คือเชื้อสายเลือดของเขาก่อนที่ตัวเขาจะตายแต่เวโรนิก้าก็ทำไม่ได้เธอไม่สามารถให้เด็กคนนี้อยู่ในท้องได้ตัดภาพมาที่บอลแลนเขาได้เดินเข้ามาที่บ้านของเซตพร้อมกับหยิบปืนมาด้วยจังหวะนั้นเองขณะที่เขากำลังเหม่อเซตก็กระโดดลงมาจากเพดานเขาได้พ่นน้ำกรดใส่มือของบอลแลนจนทำให้มือของบอลแลนเหลือแต่กระดูกจากนั้นก็ได้พ่นน้ำกรดใส่ขาของเขาด้วยเวโรนิก้าได้ยินเสียงเธอจึงได้ตะโกนห้ามเซตจากนั้นเซตจึงได้เดินขึ้นไปและได้อุ้มเธอลงมาเขาได้บังคับเธอให้เข้าไปในเครื่อง teleport และเขาจะเข้าไปอีกเครื่องหนึ่งจากนั้นพวกเราทั้งสามจะฟิวชั่นกันเวลาที่ถูกตั้งไว้ก็เริ่มนับถอยหลังบอลแลนที่ค่อยๆใช้ขาเขี่ยปืนจนสุดท้ายเขาก็หยิบปืนขึ้นมาได้ทันเวลาพอดีและได้ใช้ปืนยิงไปที่สายไฟของเครื่อง teleport มันทำให้การ teleport ล้มเหลวซึ่งมันก็ทำให้เครื่อง teleport ช็อตจนเซตในร่างแมลงได้รับความเสียหายบอลแลนได้เดินมาเปิดกระจกให้กับเวโรนิก้าส่วนเซตที่กลายร่างเป็นแมลงสภาพเขาสะบักสะบอมเวโรนิก้าจึงหยิบปืนขึ้นมาและได้เล็งไปที่เซตในขณะที่เล็งเธอก็ร้องไห้ออกมาแต่เธอก็ต้องฆ่าเขา จากนั้นเซตที่ถูกยิงจึงเสียชีวิตส่วนเวโรนิก้าก็นั่งร้องไห้เสียใจที่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นและหนังก็จบลง ว้าวสุดยอดเลยนะครับหนังเรื่องนี้ก็สร้างตั้งแต่ปี 1986 และคนที่สร้างก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วด้วยส่วนนักแสดงส่วนใหญ่ 60-70 ปีกันหมดแล้วและหนังก็ได้คะแนนใน IMDb ไป 7.6 คะแนนส่วนเว็บ Rotten Tomato ได้ไป 92% คือในยุคนั้นก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นภาพที่ชัดมากคงจะเป็นหนังดังจริงๆเพราะทุนที่ใช้ก็คือเยอะมากซึ่งถ้าอยากให้ผมสปอยหนังเรื่องไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ